กราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพ ผมนิพนธ์คนขยัน สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร เขตเลือกตั้งที่ 3 จังหวัดบึงกาฬพรรคเพื่อไทยครับ ท่านประธานที่เคารพครับ ญัตติ ตั้งกรรมาธิการวิสามัญแก้ไขปัญหาเรื่องภัยแล้ง และปัญหา จากปรากฏการณ์เอลนีโญ เพื่อนเพื่อนสมาชิกได้ นำเรียนหลาย ปัญหาหลายแต่ละโครงการต่างๆ ผมก็จะนำเรียนปัญหาในพื้นที่ เพื่อการเตรียมรับระยะสั้นระยะยาว ที่ภัยแล้งจะมา ท่านประธานครับ โครงการระยะสั้นเพื่อไม่เสียเวลาครับท่านประธาน วันนี้มีลำห้วยหนองคลองบึง นะครับ ถ้าลำห้วยตื้นเขินก็ขุดลอก หลังจากขุดลอกเสร็จ ก็ต้อง สร้างฝาย ชะลอน้ำ ไม่ให้น้ำไหล ไปหมด วันนี้ขออนุญาตเอ่ยนามท่านผู้หนึ่งครับ ท่านดร.สังสิทธิ์วิริยะรังสรรค์ท่านเป็นประธาน แก้ปัญหาความยากจนและเหลื่อมล้ำทางสังคมของสมาชิกวุฒิสภา ท่านได้ศึกษาและทำฝาย ดินซีเมนต์ อันนี้คือแก้ระยะสั้นครับท่านประธาน ให้อบต.เทศบาล ดำเนินการได้เลย เพียงแต่รัฐบาล จัดสรรงบประมาณลงไปเตรียมแก้ปัญหาระยะสั้น วันนี้ทางพรรคเพื่อไทย นะครับก็ได้ศึกษาโครงการนี้ และก็จะเอาเป็น ตัวอย่างแก้ปัญหาระยะสั้น สร้างฝายดิน ซอยซีเมนต์ที่ผมกราบเรียนนะครับอันนี้สามารถทำได้รวดเร็วทันใจประหยัดงบประมาณด้วย อันนี้ระยะสั้น ระยะยาวครับ วันนี้รัฐบาล เตรียมแผนน้ำอย่างที่ท่านได้ฟังได้ยินหลายๆท่านแล้วว่า รัฐบาลทุกรัฐบาลเข้ามาก็แสนล้าน200,000 ล้าน อันนั้นระยะยาวจะสร้างเขื่อนอ่างเก็บน้ำอันนั้นก็ว่ากันไป นะครับ แต่อย่างไรก็ดี น้ำเป็นปัญหาสำคัญ วันนี้ท่านจะได้ฟังตลอดว่าอีสานมีทั้งแล้งทั้งท่วม จากนั้นเราต้องป้องกันให้มีน้ำตลอด อย่างวันนี้ท่านประธานที่เคารพครับ บ้านผมจังหวัดบึงกาฬ ติดกับจังหวัดสกลนคร มีแม่น้ำสงครามขวางกั้น หน้าแล้งท่านประธานครับบางจุดเดินข้ามได้เลย แต่หน้านี้ท่านประธานที่เคารพครับไปดูดิ เต็ม ล้นตลิ่ง วันนี้หน้าแล้ง วันนี้น้ำหลากเต็มที่หน้าแล้งแทบไม่มีบางจุด ก็ต้องไปกั้น ประตูปิดเปิดน้ำไม่ต้องสงครามไม่ต้องสร้างเขื่อน ทำประตูปิดเปิดน้ำเป็นช่วงเป็นช่วงเป็นช่วง4 กิโลช่วง5 กิโลช่วง อันนี้คือแนวแก้ปัญหาไม่ ยาวนานเกินไปเตรียมรับเอลนีโญ นะครับ ส่วนอีกปัญหาหนึ่ง ที่หน่วยงานต่างๆยกตัวอย่างไม่ได้ว่า กระทรวงเกษตรนะครับพระท่านรัฐมนตรีขออนุญาตเอ่ยนามท่านท่านเพิ่งมารับตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการท่านร้อยเอกพรหมนัสพรหมเผ่า วันนี้ ชลประทานที่มีโครงการอยู่แล้วที่สร้างไปแล้ว ใช้ไม่ได้ ฝากท่านรัฐมนตรีครับฝากรัฐบาล ให้ไปตรวจสอบแก้ไขซะ เพราะเท่าที่ผมทราบนะครับมีมากมายหลายโครงการในบึงกาฬบ้านผมก็มีเป็นเกือบ10 โครงการ ไปแก้ปัญหาให้มันใช้ได้ สูบน้ำได้ตามเป้าหมายตามวัตถุประสงค์อันนี้ก็ฝาก ประธานรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตร ได้ตรวจสอบ แก้ไขเตรียมป้องกันปัญหา ภัยแล้งในอนาคต อีกประการหนึ่งท่านประธานที่เคารพครับ วันนี้หลายท่าน ได้พูดว่าน้ำใต้ดินมีมาก ตรงไหนสร้างเขื่อนได้สร้างในอนาคตแต่ระยะยาว ตรงไหนสร้างฝาย ดินซีเมนต์คอนกรีตสร้างอันนี้ระยะสั้น แต่อีกสำคัญหนึ่ง ใช้เวลาไม่นานคือโครงการเจาะน้ำใต้ดิน ทั้งอุปโภคบริโภค นะครับ และที่สำคัญฝาก ผ่านท่านประธานไปผู้รับผิดชอบ ถ้าเจาะแล้ว ใช้พลังงานแสงอาทิตย์ ดีไหมผมว่าดีครับท่านประธานเพราะประหยัดไฟฟ้า ประหยัดต้นทุน ในการเกษตรและ พี่น้องก็ได้ ใช้น้ำจากพลังงานแสงอาทิตย์อันนี้ก็เป็นโครงการเร่งด่วนได้ครับ ไม่ต้องใช้เวลาเป็นปี เพียงรัฐบาลเอาละเตรียมการก็เตรียมการ งบประมาณ ในคิวจะถึง67 68นี้อันนี้คือปัญหาเอาน้ำใต้ดินที่มาอยู่ใช้ให้ได้ มากที่สุด นะครับและสุดท้ายครับท่านประธานที่เคารพครับ วันนี้โครงการสูบน้ำที่ชลประทานทำ ขอให้รัฐบาลขอให้รัฐมนตรีว่าการเกษตรไปดูได้ไหมว่า เปลี่ยนจากด้วยไฟฟ้า มาเป็นพลังงานแสงอาทิตย์ได้ไหม ถ้าได้จะดีครับท่านประธาน ไม่ต้องไปจ่ายค่าไฟฟ้า ประหยัดค่าไฟฟ้า และพี่น้องก็จะลดต้นทุนในตรงนี้ ดังนั้นวันนี้ผมขอ นำเรียน การแก้ปัญหาและภัยแล้งและการ เตรียมป้องกันเอลนีโญที่จะเข้ามาสู่ประเทศไทย ดังที่กราบเรียนท่านประธานครับขอบคุณครับ